เออ
อ่านะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับซีพีกันซีครับผม วันนี้อยู่กับรายการนะ รายการสัมภาษณ์คนดังนะครับ ไม่รู้เขาดังหรือเปล่า
กูดังเลย
<laughs> นะครับ ก็ มาสัมภาษณ์ ItsMetasit กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แนบเขาไว้ข้างล่างนะครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
<laughs> เออได้กำลังใจ หรือว่าแรงบันดาลใจนี่ในการทำช่อง YouTube มาจากใครครับผม
เออจากพี่ไทเกอร์ครับผม
อ๋อนะครับ
เห็นพี่เขา cast Minecraft แบบ ผมก็อยากเล่นด้วยนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่มีไอดีแท้นะ แต่ก่อนฝันว่าอยาก cast ในคอมแต่ก็ ตอนนั้นยังไม่มีคอมไง
อ๋อ ครับผม แล้วตอนนี้สถานะเรื่องหัวใจล่ะครับ
ไม่ได้ยินครับกูกูขนมอยู่
ขอถามเรื่องสถานะหัวใจหน่อยครับ ในรูปนี้ครับผม รูปนี้เราจะพิสูจน์กันได้หรือเปล่าครับ <laughs>
อะไรวะ
รูปนี้เราจะพิสูจน์กันได้หรือเปล่าครับ
หืม
พี่ก้องครับ คุณจะให้คำตอบกับเราได้หรือเปล่าครับ
อืม แป๊บนึงนะครับ
อย่างเงียบอย่างเงียบ อย่างเงียบ
แป๊บนึงนะครับ
<laughs> อย่างเงียบ อย่างเงียบเว้ย
กูขอร่างกายมึงไม่มีแล้วต่อไปไอ้เหี้ย
<laughs>
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
เออ ถามเรื่องต่อไปดีกว่า แล้วทำ channel YouTube มากี่ปีแล้วครับ หรอ ไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> งอน ไปไหนแล้วเนี่ย โหล โอ้ย อย่าลืมไปกด unsubscribe ให้ ItsMetasit ด้วยนะครับ
โหลครับสวัสดีครับ
<laughs> โหล
เล่นเหรอ
โอ้ ดูดู ดูก็ทำนะครับ
อืมทำอะไรวะผิดอะไรอัพโหลดคลิปอยู่ เออ
ไอ้ก้อง ตอบ ตอบเรื่องรูปนี้หน่อยครับ
อะไร
เรื่อง status ใน Garena ครับ
อืม
พอดีผมเผลอไปเห็นนะครับ ก็เลยอยาก
อ่า
ถามเรื่องสถานะหัวใจครับ เผื่อ เผื่อมีผู้หญิงคนไหนอยากสมัครเป็น เป็นแฟนนะครับ ตอนนี้หัวใจคุณยังว่างอยู่หรือเปล่าครับ
ถามทำไมเรื่องนี้วะ
เออถามทำไมเรื่องนี้วะ
<laughs> อ่ะถามเรื่องอื่นก็ได้
ถามทำไมปัญหา
ถามเรื่องอื่นก็ได้
เออสัตว์เดี๋ยวกูตบกู report channel เลย
<laughs>
เออ
ทำ channel YouTube มากี่ปีแล้วก้อง
ถามเรื่องอื่นไม่ได้เลย ตอบประมาณสองปีแล้วมั้ง
สองปีได้ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดซับนะครับ
หนึ่ง ครับพอดี อืมเขามึงมึงกี่ปีแล้วไอ้เหี้ย
โอ้อย่าถามทำมาแค่สามสัปดาห์เอง
แหละคิดคุงอ่ะชอบคิดคุงอ่ะ
โอ้อย่าถามอย่าถามแชวนั้นมันแนวนั้นมันปิดไปแล้ว
<laughs>
แล้วแล้วถามอะไรอีก
แบบไม่มีวิววิวไม่เยอะใช่ไหม
ตอนนี้อยู่มอะไรครับผม
ตึมตึมตึมแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
อยู่มอะไรกล้อง
เดี๋ยว คลิปก่อน stop คลิปไว้ก่อน
อา stop
อ่า
โยโยนี่เพลงอะไรเนี่ยโอ้โหเพลงอะไรเนี่ย
เออ เออ เออ
โอ้โห
เออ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 
เออเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอาเว้ยเออเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอาเว้ยเดี๋ยวกูโดนฟ้องเลยแนวโดนดับแน่แนวโดนดับแน่
แน่ ผม อยู่ ม สองครับ
มสองครับผม
ย่อย่อ
มสองครับผม
ย่อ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 พอพอเดี๋ยวนั่งกูสงสาร
สงสารแนวด้วยอยู่จังหวัดอะไรครับคุณก้อง
ครับมีอะไรมีถามถามอะไรต่อครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดเอออุบล
อุบลใช่เหรอ
กับกรุงเทพใช่อุบอุบลกับกรุงเทพ
ฮะตกลงอุบลหรือกรุงเทพ
อุบอุบอุบลกับกรุงเทพเป็นคนครึ่งเข้าใจไหม
อ๋อลูกครึ่งลูกครึ่งมะพร้าว
คือเขาพ่อ
<laughs>
การนี้หยาบนะพอดีผมช่องช่องเป็นช่องเถื่อนๆหน่อยนิดนึงนะก็ทนไปดู
อ่ะถามอะไรต่อก็ลืมลืมแล้วแล้ว
โอ้ยรายการนี้แบบ
มี <laughs> สัมภาษณ์แบบ
แบบทำให้กูปวดหัวมาก
อยากอยากเออแล้วคิดยังไงกับคิดยังไงกับ channel สักครู่สักครู่
แต่น่าเสียงกระตุกมันได้ยินเสียงกระตุก
สักครู่สักครู่อยากจะถามว่าคุณคิดอะไรกับ channel คุณคิดยังไงคิดยังไงกับ channel นี้ channel นี้เขาดีหรือเปล่าเดี๋ยวแปะสักครู่นะครับ
ชแนลไหนชแนลชแนลมึงใช่ไหม
ไม่ใช่อยากจะถามคุณคิดยังไงกับ channel บี อี โอ เป้ channel ที เอช ครับผมยังเงียบดิ
โอ้ พงตายเหี้ยมึงตามมาทำไม
เอ้ย ตกลงคิดยังไงกับ Channel Beopae channel TH คุณคิดยังไงกับ Channel นี้ครับ
กูยังจะวนกลับมาที่เดิมเดี๋ยวกูขอ report channel มึงเลยไหมเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดเบามาก
จะได้นะ ขอ report กูขอ report channel มึงก่อนเลย
โอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถามเรื่องอื่นก็ได้
รายงานปุ๊บ
ถามเรื่องอื่นก็ได้โอเค
ไม่ต้องละ channel มึงบินแล้วเพื่อน
ไม
รายงานปุ๊บ
่
ไม่ ทดสอบไหมทดสอบไหม
โอ้ย
กำลังเอาคลิป
อ้าว
ฝากดูไอ้ตั้มด้วยไอ้ตั้ม
คุณอยากจะฝากอะไรกับคนดูไหมครับ
ตั้มทีดีซีช่องนี้
คุณอยากจะฝากอะไรกับคนดูไหมครับ
ฝากดูไอ้ตั้ม
ItsMetasit
เอออย่าลืมกระทืบคลิปนี้คลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ถึงยี่สิบนะถ้าไม่ถึงยี่สิบครับ เอออะไรวะ เออแหละ ช่วยช่วยกด report ช่องมันให้ให้มันบินนะครับผมก็แคปซีโอเก่งครับผม
โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว แล้วส่งชื่อช่องช่องไอ้ไอ้ตั้มมามัน
มึงติดตามช่องมันปะ
ได้ครับผมจะไปติดตามให้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกด unsubscribe ItsMetasit ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม
กูว่ากระทืบบินอะไรที่มึงจะดีกว่า
นะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาแล้วก็ช่อง ช่อง Beopae channel Thailand นะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ ที ดี ซี Gamer ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เยอะๆเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยมาสปอนเซอร์กูจ่ายเหรอ
เออบอกเลย เขาไม่ได้จ่าย แต่กูก็จะให้ นะฮะ นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ดูในท้องได้เลยนะครับ ส่วนสถานะเขาเป็นอะไรกับกล้องนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาเป็นผู้หญิงนะครับ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายครับผม